สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ นานๆแล้วครับ รอบนี้ผมออกมาทำคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ มือเก่าอาจจะเคยทำกันอยู่แล้วนะครับ น้องๆมือใหม่ที่ถามมาว่าเฮ้ยพี่ ฝามันแกะแยกชิ้นส่วนยังไงไอ้พวกกระเดื่องนะครับ มันก็จะมีน็อตเบอร์10ล็อกแคมนะครับ แล้วก็ยิงน็อตเบอร์10ล็อกแคมออกก่อน แล้วก็จับเรียงไว้นะครับ กันลืม แล้วก็จะมีเบอร์8ล็อก2ตัวนะครับ เรียงไว้นะครับ เรียงไว้นะครับ เรียงไว้ แล้วเราก็ดึงไอ้แคมเจ้ากรรมนี่ออกมานะครับ ดึงออกมา แล้วก็วิธีเช็คนะครับ ดูด้วยครับ ลูกปืนเก่าเปล่า แตกหรือเปล่านะครับ แตกเปล่า แล้ววิธีถอดแบบนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เราสามารถดูได้นะครับ ว่าหลังวาล์ว มันนั่งหรือเปล่านะครับ ทั้งไอดีไอเสีย แล้วเราจะได้ดูเช็คบ่าวาล์วกันด้วยนะครับ ว่าวาล์วในฝานั้นๆ หรือวาล์วที่เก่าแล้วรั่วหรือเปล่านะครับ
บอยเล่นในคอมมาบอส ไม่เล่นในคอม
ถอดน็อตเบอร์10แล้วนะครับ ถอดแคมแล้วนะครับ ทีนี้เรามาถอด กระเดื่องวาล์วออกกันนะครับ แต่ต้องแกะเบอร์8ตรงนี้แล้วนะครับ ทวนกันหน่อยนะครับ ทวนกันหน่อย นี่นะครับ เราจะแกะออกมาในลักษณะนี้นะครับ บางคันแน่นนะครับ ต่อกับพื้นไม่ออกนะครับหาน็อตมา1ตัวนะครับ ใส่ขันเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงมันออกมา แล้วก็เรียงไว้นะครับ กันลืมนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ ที่ไม่รู้นะครับ
อะไรนะ
กระเดื่องวาล์วไอดีไอเสีย ต่างกันนะครับ ต่างกันนะครับ ดูดีๆนะครับ ID จะไม่มีเขี้ยวนะครับ ID จะไม่มีเขี้ยวนะครับ เขี้ยวดูตรงไหนนะครับ เขี้ยวดูตรงนี้นะครับ เขี้ยวดูตรงนี้ ไอเสียจะมีเขี้ยวนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ แล้วก็เรียงไว้นะครับ แล้วเราก็มาตอกเอาสปริงวาล์วออกนะครับ วิธีการตอกสปริงวาล์วผมบ้านๆนะครับ หาลูกบล็อกมา1ตัวนะครับ วางให้อยู่ในลักษณะ บนวาล์ว ID นะครับ ควรระวังนะครับ ควรระวัง อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าใช้วิธีไหนกันอยู่นะครับ แต่ผมก็ใช้บ้านๆแบบนี้นะครับ ควรตอกแบบระวังนะครับ คว่ำฝาไปกับพื้นนะครับ แล้วประคองให้แน่นนะครับ แล้วก็หา ลูกบล็อก1ตัวนะครับ เวลาตอกให้ ตรงๆนะครับ แล้วก็ระวังเล็บวาล์วกระเด็นหายนะครับ ระวังเล็บวาล์วกระเด็นหายนะครับ ตอกโป๊ะ พอตอกออกมาแล้ว
ต้องอยู่กูไหมเนี่ย
เราก็ จะได้ดูนะครับว่า
โอ้ไอ้พวกม่วง
สปริงกับแคมตัวนั้นๆนั่งหลังวาล์วหรือเปล่านะครับ
เอาจัดตาม
ถ้า สปริงนั่งหลังวาล์วนะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากเลยครับ ดูซินครับ ดูซินถ้าซินมีรอยนิดๆแสดงว่าใช่นะครับ มันนั่งหลังวาล์วนะครับ เราก็ควรเจียรีเทนเนอร์เพิ่มนะครับ ควรเจียรีเทนเนอร์เพิ่มนะครับสำหรับมองซินไม่ออกนะครับ
เอ๋ทำเจ็บเลย
เราจะดูยังไงว่ามันนั่งหลังวาล์วไหมนะครับ ให้ดูตูดวาล์วนะครับ ให้ดูตูดวาล์วถ้าตูดวาล์วบานนะครับ แสดงว่านั่งเปอร์เซ็นต์วาล์วที่จะขาดในรอบสูง มีเยอะนะครับ แล้วเวลาแกะมาแล้วนะครับ เราก็มาดูกันครับว่าบ่าวาล์วในฝานั้นๆนะครับ บ่าวาล์วในฝานั้นๆบ่ามันจมไปหรือเปล่ามันมีรอยอะไรหรือเปล่าเราควรไปเช็คบ่าหรือเปล่าหรือแค่เปลี่ยนใบวาล์วแล้ววาล์วมันอาจจะบดอยู่เลยหรือเปลี่ยนใบวาล์วไปแล้วบดไม่อยู่เราก็ต้องไปเช็คบ่านะครับสำหรับน้องๆท่านไหนที่บดวาล์วนะครับผมจะแนะนำนะครับว่าวาล์วเก่าไม่นิยมให้บดนะครับเพราะว่ามันจะเสียบ่านะครับมันจะทำให้ใบวาล์วที่ใหม่กินบ่าวาล์วนะครับแล้วบดยังไงก็ไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไม่อยู่เพราะว่าใบวาล์วบางนะครับแต่มันจะไม่อยู่เพราะว่าบดไปแล้วไม่ได้ตำแหน่งระยะบ่านะครับก็คือว่าบดแล้วมันยังมีแสงลอดเข้าตรงบ่านะครับก็คือว่าบ่าไม่เสมอกันนะครับมันจะทำให้วาล์วรั่วส่วนวิธีการใส่กลับ เราก็ง่ายๆเลยครับ โบ๊ะเข้าไปเราเจียรีเทนเนอร์เรียบร้อยแล้วเราก็เอาสปริงคู่ที่เราคิดว่าจะใส่นะครับมานะครับถี่คว่ำห่างหงายนะครับ ถี่คว่ำห่างหงายนะครับเราก็มาใส่กับสปริง มาต่อกันนะครับสำหรับใส่สปริงวาล์วนะครับสำหรับน้องๆท่านไหนที่ถามผมว่าใส่สปริงวาล์วแบบไหนนะครับผมก็มาทวนให้อีกรอบนึงนะครับเราก็เจียรีเทนเนอร์ให้เรียบร้อยนะครับถ้ามันนั่งเราก็ดูครับว่าสปริงตัวนั้นๆนั่งหรือเปล่านะครับเราควรเจียให้พอเวลาใส่เราก็เอาสปริงวาล์วตัวนั้นๆนะครับมาใส่กับหลังวาล์วที่เราใช้นะครับส่วนอุปกรณ์ผมใช้บ้านๆนะครับ ยางในรถนะครับ1เส้น บล็อกนะครับวิธีการกดก็อยู่ในลักษณะนี้เหมือนเดิมนะครับก็คือว่าใส่ให้เข้าไป ในลักษณะตรงนะครับ แล้วบางคนเอานิ้วกดอย่างนี้ก็ได้นะครับตามถนัดนะครับหรือจะวางไว้กับพื้นแล้วเอาผ้ายัดไว้ในเบ้าเพื่อไม่ให้วาล์วหนีก็ได้นะครับส่วนวิธีกดผมก็จะใช้นิ้วดันนะครับอันนี้ผมถนัดเอานิ้วดันนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์บ้านๆแล้วนะครับบล็อกเบอร์อะไรก็ได้นะครับให้มันมีลักษณะความยาวหน่อยนะครับเพื่อให้มีแรงกดนะครับแล้วก็ยางในรถนะครับวิธีกดก็กดตรงๆครับ กดไปโบ๊ะ เป็นไงครับวัยรุ่น กดวาล์วง่ายๆถอดฝาแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ